ครับสวัสดีครับผมมิสเตอร์ Channel RL นะครับขณะนี้อยู่ที่มาอัปเกรดถนนหนทางหน่อยนะครับ ขณะนี้อยู่ที่ถนนนะครับนี่ที่สารลีมาลักซอย1นะฮะ FC นี่ฮะ ก็มาอัปเกรดถนนหนทางแล้วกันนะจังหวัด อำเภอห้วยยอดจังหวัดตรังนะครับ บรรยากาศนี่ชิลๆนะไม่ทราบว่ามีร้านไหนบ้างที่ต้องการรีวิวนะ ผมก็ไม่ได้รู้จักเลยสิ คนไหนเคยมาที่นี่หรือเปล่านะเคยมาที่จังหวัดตรังอำเภอห้วยยอดบ้างนะเดี๋ยวผมลอง เลี้ยวไปทาง ขวาดูนะ FC ตอนนี้มีเวลาเล็กน้อยนะฮะ นี่ห้วยยอดนะฮะ FC จังหวัดตรัง ต้องรอ มาอัปเกรดถนนหนทางหน่อยครับที่บริเวณนี้นะนี่ติดไฟแดงนะ FC หรือเราเลี้ยวไปทางซ้ายก่อนนะเดี๋ยวค่อยเวียนมาอีกครั้งหนึ่งนะหรือว่ารอผม เลี้ยวทางซ้ายก็ได้นะ FC รอไฟแดงนะท่านผู้ชมก็ไม่อยากดูนะที่มันนานๆนะ FC ก็เดี๋ยวค่อยเวียนมาอีกรอบหนึ่ง ฝนจะเริ่มตกแล้วนะ FC นี่นะฮะ นี่14ขอบคุณนะคนดู1 ล้านคนนะ <laughs> ไม่ใช่นะ FC โอ้โหดูนะพี่ เสียดายนะ การมองเห็นก็ไม่ค่อยสวยงามเพราะฝนกำลังตกนะ FC สวัสดีครับช่างฉุยนะช่างฉุยนะเลสซิ่งนะฮะอยู่ที่ไหนช่างฉุย สวัสดีครับ อย่าลืมสนับสนุนกันด้วยนะครับร้านเซย่ามอเตอร์นะฮะนะณัฐพงศ์มีสุขนะฮะเคยให้ความรู้เรื่องเกี่ยวกับ ต่อพ่วงมอเตอร์ไซค์นะเป็นการอัปเกรดนะฮะ ของผมมี เวฟนะ125นะเป็นแบบดำนะ FC แต่ว่าขอบคุณครับที่ผู้ใหญ่ใจดีให้ความรู้ นะให้ราคาพิเศษนะเดี๋ยวผมจะค่อยเข้าไปนะก็คือชุดของ จากเบรกดำให้เป็นลักษณะแบบยึดหน่อยนะเพราะว่าผมจะพาไปต่อพ่วงข้างนะก็มาใช้บริการได้นะที่ร้านนะ เซย่ามอเตอร์นะฮะ ที่พี่ณัฐพงศ์มีสุขนะครับก็ขอบคุณครับ ที่ให้ความรู้นะครับแล้วก็ช่างฉุยด้วยนะฮะเลสซิ่งนะฮะที่รับชมอยู่นะฮะ วันนี้พามาอัปเกรดถนนทางนะที่จังหวัด ตรังนะฮะมีไลฟ์สดกันเลยนะฮะ ไม่มีเวลาว่างที่ไปทำพ่วงข้างนะเดี๋ยวให้มีเวลาว่างเดี๋ยวผมจะเข้าไปนะพี่นะบังโอ้ผมก็เพิ่งรู้แล้ว เป็นอิสลามด้วยกันนะฮะ โอ้ระวังด้วยนะคนเดินข้ามถนนนะครับต้องระมัดระวังไม่ทราบว่าสงขลาเป็นไงบ้างนะ นี่ใกล้จะวันศุกร์วันนี้วันศุกร์ด้วยนะเดี๋ยวต้องหา ที่ละหมาดก่อนนะครับ หายากจังนะที่นี่ ใครอยู่ห้วยยอดตรงไหนที่เป็นมัสยิดบ้างนะครับ บอกผมด้วยนะครับ นี่ก็เส้นนี้ก็สามารถจะไป อำเภอเมืองเหมือนกันนะ ยังเกียวจะเลี้ยวไปทางซ้ายก็มาทางขวากันแล้วนะ FC ก็ไม่เป็นไร นี่ ก็ในเมืองเขามีแค่นี้นะ FC นี่เจอไฟแดงข้างหน้านะ ข้างหน้าจะมีลักษณะเป็น นี่ฮะมีน้ำตกด้วยนะครับ ปากแจ่มนะฮะก็วัดภูเขาทอง ภูเขาทองนะฮะ FC สวัสดีครับ พงเทพนับสุดแป้นนะครับที่รับชมอยู่นะครับ FC ขอบคุณนะครับที่ดูไลฟ์สดนะแบบติ๊งตองติ๊งตองนะระวังด้วยรถชนนะถ่ายนะ FC ก็ข้างหน้ามันแสงมันจ้าทำให้มันเกิดมันมืดมืดนะ FC โอ้โหนี่ครับบรรยากาศของที่นี่นะฮะดูบรรยากาศนะครับ เป็นถนน1 2 3 4 เลนนะฮะโอเค ก็มีร้านมอไซค์ด้วยนะแต่ผมไม่รู้จักนะครับพี่ถ้ารู้จักก็ได้แวะเข้าไปดูนะฮะ แต่ว่า ช่างแป้นนะรู้จักอะไรช่างแป้นหรือเปล่าชื่อมันแป้นๆเหมือนกันนะ FC นี่นะฮะ ก็ สิ้นสุดเขตของทางหลวงครับก็คือ 27 กิโลนะครับถึงอำเภอ เป็นอำเภอเมืองตรังนะ FC ก็มีอะไรฝากไว้ด้วยนะครับขอบคุณนะที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจนะครับ FC ทุกคนนะครับผมแค่อาสานะไม่ใช่มีอะไรมากนะก็ นี่ครับเวลางานของผมครับเสร็จแล้วนะฮะก็กลับบ้านได้แล้วส่งเอกสารนะครับ ซองจดหมายแล้วก็ซองงานแต่งงานแค่นั้นละฮะจบนะครับ FC ผมไม่สามารถมองกล้องได้นะเดี๋ยวมันจะ บอกข้างหน้าก่อนนะ FC ก็มองธรรมดาธรรมดานะ FC ก็จะเห็นว่า บรรยากาศตรงนี้สวยงามจริงนะนี่สี่เลนนะสี่เลน แล้วก็เส้นนี้จะมีรถไฟฟ้ารถไฟนะวิ่งตัดผ่าน3 ครั้งนะฮะ FC 3 ครั้งนะ ช่องขวาเอาไว้แซงนะโอเค เท่านั้นนะเราก็วิ่งเลนซ้ายแล้วกันนะครับตามป้ายแล้วกันนะเพราะบางสิ่งบางอย่างเขาเตือนไว้ก่อนที่จะมีการ ยิงความเร็วนะฮะ เป็นไงบ้างครับโอ้โหตรงนี้ครับสวยมากกับการโหในการแข่งขันนะฮะตรงนี้สวยงามจริงนะ สำหรับคนที่ชื่นชอบแว้นนะแต่ว่าบนถนนนะอย่าแล้วกันนะ FC นะไป สนามกันดีกว่านะ13 นี้นะ13 นี้ มันจะมี13นะครับ NGO นะแล้วจะมี26 27ด้วยนะ ของ ซ่อนแดกเทคนะฮะ FC อย่าลืมครับเดือนนี้เดือนกันยานะจะมี2งานนะวันที่13นะ NGO นะงานใหญ่นะจะมี สายประกวดนะครับ FC ธรรมดาแล้วก็จะมีแบบ VIP นะ4ล้อด้วยนะครับ FC จะมีแบบพวก ล้อโตล้อโตล้อโตนะ bubble นะ bubble ล้อโตนะ แล้วก็จะมีเกี่ยวกับ ผมว่างานใหญ่นะ FC งานใหญ่จริงๆสำหรับ วันที่นะ NGO นี่นะแข่งก็แข่งไปนะจัดก็จัดไปนะแล้วก็ มาเว้นกันในสนามด้วยกันนะครับ FC แล้วก็ผมว่าผมแนะนำเลยถ้าจะมีรถเครื่องเสียงบ้างนะไม่รู้ว่าบางเฟดยะลาเขาเอาไงนะแต่ว่าโอเคนะผมแค่อาสาให้นะเดี๋ยวว่าใน แพลตฟอร์มของผมที่ผมมีนะในYouTube ก็มีนะในการทำ โพสต์นะโพสต์ในเกี่ยวพวกชุมชนนะครับหรือว่าเกี่ยวกับพวกเรื่องราวนะครับก็จะเป็นของ Facebook นะครับเพจ Facebook นะครับโหนี่สวยงามจริงนะในการเนี่ยรถนับในการขับซ้ายขวานะเส้นนี้สวยงามจริงๆนะสี่เลนนะครับในการขับนะครับ แต่ว่าให้เว้นในสนามมันดีกว่านะ FC นี่ขับช้าๆนะ นี่ โอ้โหดู คนไหนไม่เคยมาก็ดูซะนะถนนเขาสบายนะ FC นี่ คนไหนจะฝากร้านได้เลยนะฟรีนะฟรี ฝากร้านได้ฟรีเลยนะ FC ส่งมาเลยนะ ร้านอะไรนะ ช่วงงาน NGO นะผมจะได้ใส่เข้าไปในข้างล่างนะ FC ข้างใต้คลิปนี้นะผมจะใส่พวก คนที่เคยให้เสื้อผมนะครับแล้วก็คนที่ เป็นลูกศิษย์ผมนะเป็นเพื่อนผมนะแล้วก็เป็น เขาเรียกอะไรให้เสื้อไม่ใช่เป็น หนูลำลูกกานะครับแล้วก็ จากช่างเอกหาดใหญ่นะครับแล้วก็ให้ ลิ้มกระทุ้งแบนนะครับจากช่างบ่าวพัทลุงนะครับแล้วก็ ร้านสักคอหงนะครับแล้วก็ ใครกัน ที่ให้เสื้อมานะฮะสงขลาสปีดเวย์นะฮะที่เอื้อเฟื้อสถานที่ในการทำคลิปนะครับ แล้วก็ กูมหาชัยนะครับร้านสยามมอเตอร์นะครับแล้วก็ ร้านช่างโถหาดใหญ่ที่ให้เสื้อมานะครับแล้วก็ให้แมสมานะครับแมสสวยๆงามๆนะ FC จากช่างโถนะนี่ ให้มาใส่ในการใช้งานนะ FC นี่ฮะสวยจริงๆนะลายนี้สามารถซื้อได้นะ แล้วก็ร้านเฟดยาลานะที่ให้เสื้อมาด้วยเสื้อนะคงอยากไปเอางานที่ NGO นะ FC แล้วก็เสื้อของ ข้าวฟ่างกล่องซิ่งนะครับเดี๋ยวจะใส่ให้หน่อยว่าจะเอาเสื้อของ AP Data Tech มาให้หน่อยเอ้ย AP Tech AP แล้วเนี่ย ไอ้เกี่ยวพวกกล่องนะฮะ แล้วก็คนไหนให้มาก็ใส่เช็คให้หมดเลยนะเป็นงาน NGO นะ ผมให้นะฟรีนะไม่ต้องอะไรมากเลยนะผมแค่คุณก็อยาก ดังนะผมก็อาสาแล้วกันนะ ไม่ต้องจ่ายเงินอะไรมากนะ FC ทุกคนอยากแชร์อยาก ใส่แท็กข้างล่างใต้คลิปนะบอกมาได้เลยนะ ประมาณเดือนหนึ่งแล้วกันถ้าผมทำคลิปผมจะใส่ไปให้นะแต่คนไหนที่อยากใส่จำนวนมากๆก็พยายามที่จะสนับสนุนช่องด้วยนะ ก็ไม่เป็นไรนะผมก็มีรายได้ของผมแต่ว่าเนี่ยแต่ว่าถ้าอยากมีค่าน้ำมันในการถ่ายทำ ในสนามนะหรือว่าในสถานที่ต่างๆนะไปร้านนู้นร้านนี้ นะก็ฟรีนะฮะแต่ว่านะถ้ามีสนับสนุนในการใช้น้ำมันบ้างนะก็โอเคนะฮะ ฝากไปด้วยนะครับ นี่มาดูบรรยากาศนี่ฮะโอ้โหหมอกนะ ตอนค่ำๆตอนหรือว่าตอนเช้าๆนะผมว่าบริเวณนี้น่าจะมีนะหมอกเยอะนะครับบรรยากาศชิลๆสัญญาณเน็ตเป็นไงบ้างนะสัญญาณเน็ต ช่วยกดดูหน่อยครับว่าสัญญาณเน็ตมันเสถียรหรือไม่เสถียรนะบอกผมด้วยนะผมจะได้รู้ว่าเส้นทางตรงนี้ผมใช้ True อยู่นะ ถ้า True ไม่เสถียรผมจะได้ยกเลิกนะฮะพยายาม test ทุกที่นะว่าตรงไหนที่มันโอเคนะ ถ้าสัญญาณเน็ตไม่ค่อยดีนะผมก็ไปดูย้อนหลังอีกรอบหนึ่งนะครับ FC อ้าว มีใครจะถ่ายคลิปอะไรนะแบบผมจะถ่ายคลิปเฉพาะแบบง่ายๆนะไม่ใช่เหมือนกับของพี่เขานะที่ S Moto Thailand นะเขาใช้ไม่ใช่เป็น ใช้คอมพิวเตอร์นะใช้โน้ตบุ๊กนะฮะผมแค่ใช้โทรศัพท์นะผมก็นะเขาก็มีรายได้เขาผมก็มี นิดนึงนะแต่ว่าโอเคนะไม่มากเท่าไหร่นะผมแค่200,000 sub นะฮะแล้วก็ในเพจด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมสนับสนุนด้วยนะครับเบลอิคิด้วยนะได้ข่าวว่าจะอัปเกรดนะเป็น ช่างด้วยนะเป็นช่างในการแข่งขันในสนามแล้วนะอัปเกรดไปทั่วเลยนะ FC งาน NGO นี่นะฮะจะมีแบรนด์ดังๆจะมานะเยอะแยะเลยนะฮะก็ทุกคนก็สามารถจะไปเกิดการเรียนรู้นะไปดูที่ช่างได้เลยนะว่าเขาทำมาอย่างไรนะสอบถามได้เลยนะไม่รู้ ช่าง คอมแพร์หม่อนคอมแพร์มาหรือเปล่านะงานนี้นะเห็นว่าแกอยู่ที่ API นะ API Check นะฮะต้องไปถามดูแล้วมาหรือเปล่านะเพราะเขาดังอยู่แล้วข้างหน้ามีอุบัติเหตุหรือเปล่า นี่นะ มีอุบัติเหตุนะ FC เอาแชร์ไปแชร์ไปนะแชร์ไปแชร์ไป แชร์ไปแชร์ไปแชร์ไป รถกระบะกับรถเนี่ยแว้นแชร์ไปนะ โห อุบัติเหตุนะฮะ FC ก็ มันอยู่ที่เรานะ FC ไม่ใช่อยู่ที่ใครนะ อยู่ที่เรานะว่าเราจะวิ่งยังไงนะต้องมีสตินะฮะ FC เอาแชร์ไปก่อนถ้าแชร์ไปนะผมจะได้เข้าไปนะถ้าไม่แชร์ไปนะผมก็นะ นี่ฮะเดี๋ยวผมจะปรับขึ้นมาหน่อยนะผมก็นะ ระบบเสือกนะฮะ <laughs> โทษทีนะพูดไม่สุภาพ <coughs> ตัดไปไหนแล้ว เอามาดูภาพแล้วกันนะนี่ยกไปแล้วนะ FC บล็อกละบล็อกละ โฟกัสลงข้างล่างเอาเฉยเลยนะ FC ลากมาแล้วนะ FC เป็นมอไซค์นะกับ รถกระบะนะครับ ที่จริงมอไซค์น่าจะอยู่เลนนี้นะไม่ใช่อยู่เลนตรงกลางนะนี่คืออุบัติเหตุมันเกิดขึ้นแล้วนะผมไม่สามารถที่จะ แบบมันสั่น FC ปรับนิดนึงนะ FC ล็อก เอา ต้องเอาไงดีนะ เอาไงเอาขึ้นเอาลงอ่ะ ต้องอันนี้อ่ะ ขอดูหน่อยนะ FC พอดีป่ะไม่พอดีแล้วนะ โอ้โหลำบากเหลือเกินนะในการซูม เอาอย่างนี้แล้วกันนะฮะ เราก็พยายามอย่าทำให้เกิดอุบัติเหตุนะซ้ำซ้อนนะนี่เดี๋ยวนะ โฟกัสหน่อยโฟกัสหน่อยมีเจ้าที่มาแล้วนะ FC ผมขอตั้งตรงไหนดีอะให้มันพอดีพอดีอะ นี่โอ้พี่สอก็มานะ FC เกิดอุบัติเหตุนะที่ถนน ห้วยยอดนะไปอำเภอเมืองนะ FC รถมอเตอร์ไซค์นะก็คืออุบัติเหตุมันเกิดขึ้นมาแล้วนะเราไม่สามารถวิเคราะห์ได้เลยนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ นี่นะเกิดอุบัติเหตุแล้วนะ FC มันเกิดขึ้นได้นะถ้าทุกคนมีสตินะ FC เดี๋ยว เอาไงดีเนี่ยเราเข้าไปแล้วนะ โอเค6 คนก็6 คนนะถูกจับอย่าลืมนะพาผมกลับออกมาด้วยนะ นี่โอ้รถไปแล้วนะช่วยกันนะหรือว่ารถมันล้มเองนะไม่มั่นใจนะ FC เขามาช่วยหรือเปล่า <coughs> หรือว่ามี ยกล้อลืมแต่เบรกนะไม่มั่นใจนะ FC นี่เกิดอุบัติเหตุนะ นี่สอบถามไหม โอเคนะฮะแค่นี้ได้ยัง โอเคนี่ฮะเราเดินทางต่อไปแล้วกันนะ FC นี่ ผมมีการชนนะครับ FC มีกระจกของรถยนต์นะ นี่ก็ปลอดภัยทุกคนนะ FC ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะคันนี้หรือเปล่าเดี๋ยวดูข้างหน้าก่อน ไม่ใช่ ผมขับช้าๆแล้วกันนะ เผื่อหรือว่า มันหรือว่าเขาวิหายแล้วแต่ว่ามีกระจกนะฮะอยู่ที่รถมอเตอร์ไซค์เมื่อกี้นะ หรือว่ารถกระบะรถเก๋งที่ชนนะคงจะหายไปแล้วนะหรือว่าไม่เข้าใจนะโอเคนะแม่ไม่เข้าใจตุ้มนะก็โอเคไปต่อนะ FC เข้าใจไหมครับโอ้โหเกิดอุบัติเหตุนะ บางครั้งนะผมขับรถนะเกือบนะบางที เคสอุบัติเหตุเคยเกิดขึ้นนะวันหนึ่งประมาณสัก7 ครั้งได้นะ FC เมื่อก่อนสูงสุดนะผมก็เกิดอุบัติเหตุฝนตกนะครับ FC แต่ว่าเรามันระวังด้วยนะนี่ มีทางตัดนะตรงนี้เส้นห้วยยอดนะครับไปอำเภอเมืองนะประมาณสัก3 ครั้งนะนี่ครั้งที่2นะครั้งที่1ไม่รู้ผมจะไม่มั่นใจนะ FC เอาละครับเป็นไงบ้างถนนหนทางที่เส้น ห้วยยอดนะครับสี่เลนนี้นะครับไป อำเภอเมืองนะก็ถือว่า perfect นะครับ เอาคนไหนที่ฝากร้านนะบอกเลยนะสัก5 คนพอเอา5 คนพอนะฝากร้านข้างล่างนะ ก็คือผมจะใส่แฮชแท็กนะครับว่านะแฮชแท็ก sharp นะขีดขีดนะสี่เส้นเส้นแล้วก็ขีดขีดนะข้างใต้คลิปนะแต่ละครั้งนะประมาณสัก1 เดือนนะ บอกมาได้เลยนะผมจะได้ใส่ไปให้นะเผื่อใครอาสานะเผื่อใครจะไปติดตามช่างหรือว่าตัวขับคนนั้นนะครับนะฟรีนะฮะ FC อยากให้ทุกคนมีที่ยืนนะครับ พวกตรงนี้ก็เป็นบริเวณของสนามกอล์ฟนะฮะแต่ว่ามันบังนะฮะนี่ มองไม่เห็นนะโอเค เอาแล้วครับ ถนนสบายมากตรงนี้นะโอ้โหดูสี่เลนนะ ไม่มีเกาะกลางนะฮะสวยงามขึ้นลงขึ้นลงนะ มันสวยจริงๆนะ สำหรับเด็กแว้นไม่เหมาะสมนะกับบนถนนนะครับทำให้ประชาชนเดือดร้อนนะครับ งานนี้นะเจอกันนะที่สนามสปีดเวย์นะฮะ คนไหนที่อยู่ใกล้ๆก็นะฮะ ไปกันได้เลยนะ งานใหญ่และมีการประกวดนี่ยิ่งใหญ่อลังการแน่นอนเลย มี2 ล้อนะ4 ล้อด้วยนะ ประกวด4 ล้อด้วยนะครับแล้วก็พวกสาย VIP นะครับแล้วก็ ล้อโตนะครับแล้วก็ ลืมบอกไปนะครับมีการ แข่งขันสกูตเตอร์แบบความสวยงามของสกูตเตอร์ด้วยนะครับแล้วก็ล้อโตนะ FC แล้วก็รถสวยงามของ2 ล้อนะ FC แล้วก็มีรถกับรถ4 ล้อด้วยนะครับแล้วก็พวก VIP ด้วยนะแข่ง สายประกวดนะครับงานนี้ใหญ่มากนะครับ แล้วก็ มีการ เต้นกันหน้าเวทีแน่นอน 100% นะ FC เอาละครับ ก็อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ คลิปนี้มีแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะไปอัปเดตบนถนนหนทางในอำเภอเมืองด้วยกันนะฮะที่อำเภอเมืองตรังนะฮะขอบคุณครับ